การลงทุนที่ต้องระวังเป็นยังไง ไปดูกัน
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีค่ะ
พี่มาจาก Startup Innovation นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้น้องได้ลงทุนอะไรอยู่บ้างปะครับ
อืมไม่ค่อยแน่ใจอะค่ะพี่
ตอนนี้เทรนด์คริปโตกำลังมานะครับ
ค่ะ
ถ้าน้องสนใจลงทุนน่ะ จะบอกว่าบริษัทของพี่อ่ะได้รับรองจากกลตด้วยนะ
ค่ะ
รับรองเชื่อถือได้ สนใจลงทุนไหมครับ
ค่ะก็กำลังสนใจอยู่พอดีเลยค่ะพี่
งั้นน้องดูนี่เลยครับ
ปัจจุบันนะครับมีเคสหลอกลวงชักชวนให้ลงทุนเป็นจำนวนมากนะครับ โดยมักแอบอ้างชื่อภาพโลโก้จากกลตหรือบอกว่าเป็นบริษัทที่มีการรับรองจากกลตเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้ตายใจนะครับ ทางที่ดีนะครับควรตรวจสอบรายชื่อว่าเป็นผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับอนุญาตจากทางกลตหรือไม่ก็เช็คได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับหรือแอปพลิเคชัน เอส อี ซี Check First นะครับ